สวัสดีครับผม ผมเป็นตัวแทนจากกลุ่ม จะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ Romance Scam ครับผม
ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาข้างในนะครับ ก็ให้เรามารู้จักคำว่า Romance Scam ก่อนนะครับ Romance Scam คืออะไร Romance Scam คือพิศวาสอาชญากรรมนะครับ หรือการหลอกให้หลงรัก หรือหลอกให้เชื่อใจนะครับ เพื่อหวังผลประโยชน์จากเหยื่อนะครับ หลอกเอาเงินหรือหลอกเอาทรัพย์สินนะครับ หลอกให้ทำความผิดบางอย่างนะครับ ก็อย่างเช่น ขนส่งยาเสพติดนะครับ หรือสิ่งผิดกฎหมายต่างๆนะครับ ปลอมแปลงเอกสารข้อมูลของเหยื่อนะครับ แล้วเมื่อเหยื่อเริ่มรู้ตัวนะครับ คนร้ายนะครับก็จะหนีและทิ้งให้เหยื่อนะครับ เสียทั้งเงินและเสียทั้งใจนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 4 ข้อด้วยกัน ข้อที่1นะครับก็เพื่อให้ตระหนักรู้ภัยจากมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับพิศวาสอาชญากรรมนะครับ ส่วนข้อ2นะครับก็เพื่อให้พร้อมและรับมือในสถานการณ์ต่างๆ ได้ทันทุกเหตุการณ์ครับจากกลุ่มอาชญากรนะครับ 3นะครับเพื่อลดปริมาณผู้เสียหายนะครับจากพิศวาสอาชญากรรมนะครับ 4นะครับเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพิศวาสอาชญากรรมมากขึ้นนะครับ กลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมนะครับ ก็จะมีนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ คาดว่าประมาณ 200 คน ของนักศึกษาที่เข้าทำแบบสอบถาม คาดว่าประมาณ 100 คนนะครับ ก็เพศและช่วงอายุก็จะอยู่ประมาณ 15-30 ปีนะครับ ขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ 1. เริ่มค้นคว้าข้อมูลแบบแผนและจัดทำเอกสารต่างๆ รวมถึงตรวจสอบความถูกต้องนะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์นะครับ ข้อ 2 จัดการความรู้ประชาสัมพันธ์ทั้งในเพจ Instagram หรือในโลกโซเชียล และโปสเตอร์ที่นำไปติดตามสถานที่ต่างๆ ข้อ 3 จัดทำแบบสำรวจเพื่อใช้ในการประเมินผล สุดท้ายนะครับ ประเมินและสรุปผลการดำเนินงานครับ เนื้อหาภายในเพจนะครับ 1. ความหมายของพิศวาสอาชญากรรม 2. ลักษณะอาชญากร 3. การถูกชักชวน 4. สังเกตภัยจากคนใจร้าย 5. หน่วยงานให้ความช่วยเหลือ 6. เคสตัวอย่างนะครับ การให้ความรู้บนเพจ Instagram นะครับ ก็จะอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ทุกคนได้ฟัง Romance Scam มาแล้วพอสมควรนะครับ เริ่มพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่า Romance Scam นั้นคืออะไรและควรจะรับมือมันยังไงนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะพาทุกคนไปดูการหลอกในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ลักษณะอ้ายคนหล่อลวงนั่นเอง 1. หว่านล้อมด้วยคำพูดทำให้หลงทำให้รักนะครับ 2. หลอกว่าเป็นนักธุรกิจ 3. หลอกว่ามีสิ่งของราคาสูงมากมาให้ 4. หลอกว่าคนในครอบครัวกำลังเดือดร้อนและเจ็บป่วย แบบมาทางในน่าสงสารนะ 5. หลอกว่าจะแต่งงานและสร้างอนาคตร่วมกัน นี่นะครับก็เป็นการหลอกในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ข่าวที่ทุกคนกำลังดูอยู่นะครับ ก็เป็นตัวอย่างของ Romance Scam ในรูปแบบของโซเชียลนะครับ ก็มีผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนั้นหลายรายเลยครับ ซึ่งเขาก็ออกมาเตือนกันนะครับว่าให้ตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับ ก่อนใช้บริการอาจตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพได้นะครับ ผลสรุปนะครับก็พบว่าเพียง 1 ปีนะครับตกเป็นเหยื่อ 332 ราย รวมมูลค่าความเสียหายประมาณ 193,015,902 บาท การรายงานของ FTC ในปี 2022 มีผู้เสียหาย 70,000 คน มูลค่าความเสียหายรวม 1.3 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จัดทำโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับ 1 ความหมายของ Romance Scam 2 ลักษณะของอาชญากร 3 วิธีรับมือเมื่อเริ่มสงสัยนะครับ 4 วิธีการรับมือเมื่อถูกหลอกนะครับ พร้อมทั้งติด QR Code เข้าถึงเพจ Instagram นะครับ โดยทางคณะผู้จัดทำนะครับ ได้มีการติดโปสเตอร์ตามจุดต่างๆ โดยได้ขออนุญาตการใช้สถานที่จากทางคณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คณะที่ติด เช่น คณะวิศวะ คณะศึกษา คณะวิทยาศาสตร์เป็นต้นครับ กิจกรรมภายในโครงการเปิดให้ถามตอบคำถามเกี่ยวกับ Romance Scam ในเพจ Instagram ครับ ส่วนนี้ก็คือภาพกิจกรรมภายในครับ ผลการดำเนินงานครับ จากวันที่ 13 กรกฎาคม ถึง 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 พบว่ามีผู้เห็นโพสต์จำนวน 305 คน และผู้ติดตามจำนวน 175 คนครับ จะเห็นได้ว่าผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะครับ ส่วนอายุก็จะอยู่ในช่วง 18-24 ปีนะครับ ผลที่ได้รับจากการดำเนินงานเชิงคุณภาพนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นโครงการ Romance Scam ส่งผลให้กลุ่มคนที่ติดตามได้มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาชญากรรมประเภทนี้ ได้รู้จักลักษณะของกลุ่มอาชญากรรมรวมถึงตระหนักถึงปัญหาที่สามารถเกิดขึ้นได้ และการระมัดระวังตัวจากภัยนี้ครับ เชิงปริมาณนะครับ การจัดทำแบบสำรวจและแบบสอบถามเพื่อเป็นผลประกอบประเมินโครงการเชิงปริมาณสามารถพบว่ามีผู้ทำแบบสอบถาม 100 คน และสรุปได้ว่าเหยื่อพบที่อายุต่ำกว่า 20 ปี มีเปอร์เซ็นต์ของเพศหญิงมากกว่าเพศชาย ซึ่งตรงกับแหล่งอ้างอิงของลักษณะเพศเหยื่อที่ได้สำรวจมา รวมถึงพบว่ามีอาชญากรรมประเภทนี้ตามแพลตฟอร์มของสื่อออนไลน์ และแอปหาคู่เป็นส่วนมากครับ จะเห็นได้ว่ามีเพศชาย 25% เพศหญิง 57% และเพศ LGBT 18% ครับ อายุ 21-30 ปี 28% 15-20 ปี 72% ครับ ส่วนต่ำกว่า 15 ปีไม่มีครับ ส่วน 2 ภาพนี้นะครับ คือเปอร์เซ็นต์ที่ได้มาจากผู้ทำแบบสอบถามนะครับ จะเห็นได้ว่าหลอกให้รักในโลกออนไลน์นะครับ มีมากถึง 41% ใน Instagram มี 34% นะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ